ค่ะแจกแจกแจก ทำอย่างไรให้รอดในยุคโควิด วันนี้พินมาแจกเทคนิคดีๆนะคะ การที่เราจะปลดล็อกตัวเราเอง ให้เรานึกถึง ครอบครัว นึกถึงคนที่เรารัก คิดถึงลูก ให้เราคิดถึงว่าวันนี้ถ้าเราคิดจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เราต้องทำอะไรบ้าง อันนี้คือวิธีการคิด และเราก็หาแรงบันดาลใจว่าเราเนี่ย จะทำไปเพื่ออะไร ถ้าอย่างตัวพินเอง พินก็มีแรงบันดาลใจว่าพินจะทำเพื่อตัวพินเอง และก็ช่วยผู้คน ด้วย passion ที่พินอยากช่วยคน แต่คุณล่ะคะ คุณมีแรงบันดาลใจอะไร คุณมีเป้าหมายอะไรในชีวิต คุณอยากทำเพื่อใครไลฟ์กี่ช็อตกี่ช็อตเพื่อลูกไลฟ์กี่ครั้งกี่ครั้งเพื่อครอบครัวของเราทำได้ไหม วันนี้คุณคิดอะไรอยู่ ถ้าคุณคิดว่าโควิด เราต้องรอด ลุยค่ะ ไปต่อค่ะ สิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไร 1. ออกหน้ากล้อง ออกหน้ากล้องพูดเป็นเห็นเงินล้าน พินเองพินไม่ทำไม่ได้มาก่อน เพราะเราไม่ปลดล็อกข้างใน ปัจจุบันนี้ผลลัพธ์ของเราคือ เรากล้าที่จะปลดล็อกข้างใน เรากล้าที่จะทำผ่านด่านนั้นไปแล้วค่ะ ผ่านความรู้สึกแบบนั้นไปแล้วค่ะ พินไลฟ์สดทุกวันเป็นเวลาถึงวันนี้เกือบครึ่งเดือนแล้วค่ะ ทุกวันและปฏิญาณตนไว้ว่าจะทำทุกวันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุด ตอนนี้ทำทุกวันค่ะ เพราะอะไร เพราะมันคืออนาคตเราค่ะ มันคือลูก มันคือหลานเราที่จะเกิดขึ้นมาค่ะ พินต้องทำค่ะ และเพื่อคนอีกหลาย ๆ คนอย่างคนที่เขารอเราอยู่ คนที่เขายืนรอเราอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จัก เป็นคนในทีมงาน หรือคนอื่น ๆ ที่เขารอเราอยู่ เขามีพื้นที่แล้วเขายืนรอเราอยู่ เขาคือคนของพินค่ะ พินต้องออกไปช่วยเขาค่ะ วันนี้คุณต้องการให้พินช่วยไหม ยินดีค่ะ พินสามารถมีลูกศิษย์ถึง 10 คนแล้ว พินสอนไลฟ์สดค่ะ เปิดกะโหลกตัวเองออกมาก่อน แล้วตอนนี้ส่งต่อค่ะ นะ เราจะมาช่วยคุณให้คุณทำเขาเรียกว่ารายได้หลาย ๆ ทาง อย่ารอให้โควิดมันมาเยือน อย่ารอให้ความจนมาเยือนเหมือนโควิด วันนี้เราอยู่รอดแน่นอน ถ้าเราทำสิ่งนี้ค่ะ ก็คือออกมาสร้างตัวตน และก็มีความคิดที่ เราเองเราจะต้องเป็นคนที่คิดเชิงบวก อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ตัวเองแก่แล้ว แก่ยังไงก็ยังไม่แก่ค่ะ มีแก่กว่าเราเขาก็ทำได้ค่ะยุคนี้เป็นยุคของคนแก่ค่ะ ไม่ใช่ยุคของเด็ก นะ ยุคของคนแก่เท่านั้นที่จะออกมาสร้างรายได้ในยุคโควิดค่ะ เด็กของเขาเอาตัวรอดอยู่แล้ว แต่คนแก่นี่แหละจะเอาตัวไม่รอด เพราะว่ามันเป็นยุคที่เราไม่สามารถที่จะมาเจอกันได้ ลูกหลานก็มาเจอเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้พินขอฝากทุกคนใครชอบพิมพ์ชอบค่ะ และก็ใครสนใจที่จะให้ครูพินเป็นพี่เลี้ยงก็สามารถทักทายได้ค่ะนะคะ วันนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ